มื้อนี้คือมาแดดแท้ คันบ่ตัดมื้อนี้ มื้อหน้ากะตัดคือเก่า หญ้ากะดาย เกิดเป็นลูกซาวไฮ่ซาวนา มันกะจั่งซี้แหละเนาะ แดดสิออก ฝนสิตก กะสู้ กะเฮ็ดอยู่บ่หย่าบ่เซา เว้าถึงราคาข้าว เฮากะบ่ได้ตั้งเอง ถ้าให้เขาตั้งให้ ราคาเท่าใดกะได้ แต่กะต้องเฮ็ด เพราะว่ามันเป็นอาชีพของซาวไฮ่ซาวนาจั่งเฮา มื้อนี้กะมาตัดหญ้า หญ้ากะยาวยาว บ่มีคนมาตัดไปให้งัวให้ควาย มื้อนี้กะจักสีฮ้อนๆ จักหน่อย แดดออกหลาย คันฝนตกหลายกะข้าวล้ม ชีวิตซาวนาจั่งเฮา กะสู้กันไป